สวัสดีครับผมทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเดิมนะครับครับTaTrongYonเนาะก็ จากหลังจากห่างหายไปนานนะครับผมก็ วันนี้เราจะไปไหนกันนะ
คาเฟ่แถวนครปฐม
อ่ะวันนี้ <laughs> เรา
สองสองที่สองที่
เราไปไกลหน่อยนะครับผมเราจะไปคาเฟ่สองที่ ที่แรกจะเป็นสวนส้ม แล้วก็อีกที่หนึ่งเป็นที่ไหนอ่ะ แต่ลืมเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าเป็นยังไง ระหว่างทางก็ หิวครับผมก็เลยมาแวะซื้อของกินก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยแล้วกันครับผมไป ครับผมทุกคนตอนนี้ก็ผมถึงร้านแรกกันนะครับผมก็คือร้าน April Flavor Cafe ครับผมตรงนี้ หลักสำคัญของเขาเลยก็คือจะมีสวนส้มนะครับผมซึ่งให้คนมาถ่ายรูปแล้วก็ ติดนิดนึงก็คือที่จอดรถเนี่ยเราต้องจอดแบบ
แปะข้างหน้า
ข้างถนนเรียงๆเนี่ยลองดู ใช่ ยาวๆไปเลย ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับผมว่าข้างในเป็นยังไง คนก็มาถึงที่นี่นะครับผมเริ่มต้นก็คือเราต้องไปสั่งอาหารก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไป อ่าดูว่าเราจะนั่งตรงไหน อันนี้ก็คือจะมีทั้งแบบโซน indoor แล้วก็ outdoor เลยนะฮะ
บรรยากาศที่นี่เป็นไงบ้างคะ
โหสวยมากนะครับผมจริงๆอ่ะสถานที่มันไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าเขาอ่ะจัด prop ไว้ให้การถ่ายรูปเนี่ยเยอะมากเลยแล้วก็
จำจำลองสวนส้มเล็ก
อาหาร ใช่ใช่ใช่แล้วก็เรารู้สึกว่าแต่ละมุมอ่ะพอมันถ่ายแล้วมันดูไม่น่าเบื่อ แล้วก็มันไม่ใช่ต้นส้มสูงๆอ่ะมันเป็นต้นส้มที่แบบ ต้นเล็กๆแล้วก็ มันมันมันเข้ากับธรรมชาติง่าย
ๆเดี๋ยวดูบรรยากาศกันดีกว่า
เดี๋ยวต่อไปเราไปกินข้าวกันครับเพราะว่าออกจากบ้านมาตั้งแต่สิบโมงแล้วก็
สิบโมงครึ่ง
มาถึงนี่ตอนกี่โมงนะ
เที่ยง
เที่ยงเรายังไม่ได้กินข้าวเลยเราก็เลยสั่ง
นี่บ่ายแล้ว
เราก็เลยสั่งข้าวที่นี่กินเพราะว่าที่เนี่ยมีทั้งข้าว
ขนม
อ่าขนมเครื่องดื่มก็ถ้ามาที่นี่ก็กินได้ครบทุกอันเลย
อ่า
ไปเร็วทุกคน มีสวนมะพร้าวด้วย
บรรยากาศบ้านสวยมากเลยเนาะ
ใช่ ระวังตกน้ำนะ หมายถึงหมายถึงบอกตัวเอง
ไปดู อุ๊ย แรงมากค่ะ เราไม่ได้ห่วงตากล้องเลยนะคะถ้าถ้าคลิปนี้ไม่ได้ออกก็คือตากล้องตกน้ำไปแล้วอ่ะ
ระวัง โอ้ เหมือนแบบสถานที่แบบเอามาจัดงานแต่งได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ สวยมากเลยอ่ะคุณทุกคน
จริงสถานที่ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเหมาะสำหรับการที่มา มาพักผ่อนอ่ะมันพักผ่อนได้จริงเพราะว่า มุมเขาแต่ละมุมมันดูแบบมันดูแล้วมันสบายตาสบายตาสบายใจแล้วก็ เอาจริงคนไม่ค่อยพลุกพล่านนะหรือว่าไม่รู้ว่าเป็นแค่เทียบช่วงจังหวะนี้หรือเปล่าที่แบบคนไม่ค่อยมีแล้วก็ ข้าวอร่อย ของกินอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยที่สำคัญ แต่อันนี้ต้องเน้นนิดนึงเขาบอกว่าถ้าใครที่จะเข้ามาในเชิงพาณิชย์อย่างเช่นจะมาถ่ายรูปแบบมีการเปลี่ยนชุดนู่นนี่เยอะแยะต้อง จ้างเช่าสถานที่นะครับผม อันนี้ได้แค่แบบเข้ามาถ่ายรูปเล่นๆนะครับ ก็ที่นี่ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวต่อไปไปดูกันว่าเราจะไปคาเฟ่ไหนต่อครับ ปกติเวลามาคาเฟ่เตรียมชุดมาเปลี่ยนกันกี่ชุดฮะ
ถ้าเป็นพวกพี่เหรอ ก็สองถึงสามชุดนะ
แล้ว
สาวๆก็ต้องแบบนิดนึงอ่ะ
แล้วดูเธอเตรียมมาให้ฉันสิ เฮ้ยทำไมต้องเปลี่ยนด้วยไม่เข้าใจ
ไม่ได้ มันต้องแบบว่าชุดต้องให้เข้าบรรยากาศกับคาเฟ่สี เรามาหลายที่ขับรถมาไกลเราต้องแบบ ได้รูปกลับไปสวยๆดีๆสิ
แล้วต้องแต่งหน้าไหม
ก็แล้วแต่
ไม่แต่งแล้วไปแล้วปะ
ซับเหงื่อหน่อยไหมอะ
ฮะ
ซับเหงื่อหน่อยมันหน้ามันมากเลย
เอ้ย แป๊บนึง
ตั้งแต่ตั้งแต่ขับรถนั่งด้วยกันมานะบ่นไม่หยุดเลยอะเดี๋ยวเราไปเรียนขับรถก่อนนะ
อืม
บ่นตลอดทางอะ
ไม่จริงลองให้ทุกคนคอมเมนต์มาดูว่าปกติไปคาเฟ่ทีนึงเตรียมชุดกี่ชุด
ของเราสองถึงสามชุด แล้วก็ต้องเป็นสีที่แบบว่าเราต้องไปทำต้องไปทำข้อมูลก่อนนะคาเฟ่ที่ต้องใส่สีนี้ชุดสไตล์นี้ต้องเอารูปแบบนี้ <laughs> จริงๆไม่เวอร์
เวอร์เวอร์ ปะ ไปกันเถอะไป
ตาอะลง ลงไปสีเราร่างตากแอร์ที่แบบเราร้อนอะ
ไป โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับกับร้านอาหาร Memory House Cafe
อย่างวะ
<laughs> จำชื่อยากนิดนึง ร้านอาหาร Memory House Cafe ครับผมก็จริงๆเนี่ยที่จอดรถเขาเยอะมากเนี่ยเข้ามา แต่วันเนี้ยพอดีผมมาเป็นวันอาทิตย์ คนก็เลยอาจจะไม่ค่อยเยอะ
ไหนบอกว่าคนน้อย
ข้างนอกอ่ะคนน้อย ข้างในรถเต็ม ทุกคนครับ เมื่อกี้ผมขอโทษนะฮะจริงๆข้างในก็มีที่จอดรถเด้
เดินใกล้กว่าด้วย
คนเต็มเลย
เราจอดอยู่ข้างนอกเลยไงคะ
นี่เราก็มาถึงแล้ว
Memory House Cafe
ใช่ อันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดที่เขาบอกให้ผมมาผมไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรบ้างแต่
ใครบอก
พี่แหละ ไปดูว่ามีอะไร
ไปจ้ะ
ครับผมทุกคนก็พอเข้ามาที่นี่นะ เริ่มต้นเนี่ยเขาจะมีพนักงานต้อนรับเนาะคอยขายคอร์สก่อนขายคอร์ส ก็คือ เขาจะแนะนำแนะนำให้เราเนี่ยสมัครสมาชิกฟรีนะครับผมพอสมัครเสร็จปุ๊บเราก็จะได้คูปองส่วนลดตัวนี้มา พอเราได้คูปองตัวนี้ก่อนที่เราจะเข้ามา เราต้องซื้อคูปองเพื่อที่จะเข้ามาอีกทีหนึ่ง อ่าคนละห้าสิบบาทนะครับผมซึ่งคูปองเนี่ยจะเป็นส่วนลดได้ห้าสิบบาท ด้วยเหมือนกันก็เหมือนซื้อคูปอง <laughs> ซื้อส่วนลดมาใช้ซื้อของเสร็จแล้วก็ของผมเข้ามาเนี่ยผมก็ซื้อแบบสั่งเป็นเซตนี้ทั้งหมดจริงๆมาราราคาทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท อ่า สามร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกคนเห็นหมีตัวนี้ไหมหมีตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเราได้ตัวนี้มาสามารถเอามาเป็นส่วนลดเพราะว่าหมีตัวเนี้ยราคาสามสิบบาท อืมแล้วก็ได้คูปองที่เราซื้อคนละห้าสิบบาทก็มาเป็นส่วนลดอีกร้อยหนึ่งก็จะเหลือทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผม แล้วก็เราก็เข้ามาแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่า สถานที่สวยมากเลยลองดู
ติดริมน้ำด้วย
อืมแต่ก็อย่างว่าเนาะเพราะว่าคนมันเยอะเวลาจะถ่ายรูปก็ต้องหามุมถ่ายหน่อยๆนะครับผมแต่ก็แนะนำให้ทุกคนมานะมันก็ ราคาไม่ได้แรงแล้วก็เอาจริงน้ำอร่อยนะ ยังไม่ลองกินหมี่ด้วยไม่รู้ว่าหมี่อร่อยไหม อืมหมี่มันเป็นเหมือนวุ้น
จริงเหรอ
เป็นวุ้น
อุ๊ยน้องหูขาดเลย
วุ้นนุ่มเย็นครับผม
อืม
ก็เดี๋ยวผมขอกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปแล้วมาดูกันว่าถ่ายรูปมาแล้วเป็นยังไงก็อยู่ข้างบนของของชั้นเหมือนแบบชั้นสองครับผมก็จะเห็นวิวทั้งหมดของที่นี่เลยซึ่งสวยมาก ดูสิ
อืมวิวบรรยากาศ
มัน มันจะมีโซนที่เป็นคาเฟ่นะครับผมคาเฟ่คือตรงนู้นโซนนู้นคาเฟ่แล้วก็โซนนี้เป็นโซนร้านอาหารนะครับอืมครับผมทุกคนก็วันนี้เราก็มาคาเฟ่
สองที่
สองที่แล้วนะครับผมก็เรียบร้อยมาแล้วเหนื่อยเหมือนกันนะทุกคนจะทางแบบต้องขับรถมาแล้วคาเฟ่แต่ละแต่ละที่เนี่ยอ่ะเอาจริงๆมันไม่ได้แบบไปง่ายเนาะมันแต่ต้องมีขับรถเข้าซอยเข้าหลืบนู่นนี่นั่นแต่ก็ความสวยงามถือว่าคุ้มค่าแล้วกันส่วนคลิปหน้านะครับผมถ้าเกิดว่ามีอะไรใหม่ๆก็ฝากติดตามนะครับผมส่วนคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้เท่านี้ครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับผมกับช่องTaTrongYonครับ